ไม่ทิ้งเพื่อนในแดนเดียวกัน แพท พาวเวอร์แพท ยื่นมือช่วยเหลือเควิน เชื่อสังคมให้อภัย หลังจากทางเพจ เฟซบุ๊ก โกบอยครัช ยูทูบเบอร์ชื่อดังโพสต์คลิปเกี่ยวกับอดีตนักแสดงชาย เควิน ฌ็อง โวนา ที่ชีวิตพัง จนนำไปสู่การต้องโทษที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรี โดยเควิน ฌ็อง โวนา ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เติบโตที่ประเทศฝรั่งเศสในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อายุประมาณ สิบเจ็ด ปี เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย พร้อมเข้าสู่วงการผ่านการประกวดเวทีต่างๆ ตลอดจนรับงานในแบบโฆษณา เป็นนักแสดงเล่นละครเรื่อง พ่อครัวหัวป่า ที่นำแสดงโดยหลุยส์สกอต และสาวิตรีสามิภักดิ์ เควินได้รับโอกาสจากเรือนจำให้ฝึกอาชีพเป็นบาริสต้าประจำบางขวางคาเฟ่ ร้านค้าสำหรับฝึกอบรมวิชาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมที่ใกล้พ้นโทษของเรือนจำกลางบางขวาง ตามโครงการพักการลงโทษกรณีพิเศษเด็ดขาดที่มีโทษระยะสั้นของกรมราชทัณฑ์ โดยเควินได้เปิดใจว่าเหตุการณ์ในวันนั้นถือว่าเป็นความผิดพลาดที่พร้อมรับผิด และไม่ขอกล่าวโทษถึงใคร ตนมองเป็นเรื่องในอดีตที่ผิดพลาดจริงเกิดจากความคึกคะนองในช่วงวัยรุ่น ทำให้ชีวิตพังก็ว่าได้ วินาทีที่รู้ว่าต้องโทษถือว่าชีวิตค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะ จากที่อนาคตรุ่งในเส้นทางบันเทิง ตลอดจนรู้สึกผิดต่อคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้เดือดร้อนด้วยแพท พาวเวอร์แพท ซึ่งเคยอยู่ในแดน หก แดนการศึกษากิจกรรมและเล่นดนตรี ซึ่งเป็นแดนเดียวกันกับเควิน ได้เปิดเผยว่าตอนแรกที่เขาเข้าไปในเรือนจำก็มีโอกาสได้คุยกันบ้างแต่ก็เป็นการทักทายกันตามประสาเพื่อน ในฐานะส่วนหนึ่งของชมรมที่ตนดูแลอยู่ ไม่ได้คุยไปถึงเรื่องส่วนตัวมาก ซึ่งเควินเป็นคนอัธยาศัยดีมาก คุยได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเจ้าหน้าที่ ไม่มีการเย่อหยิ่งถือตัวใดๆ แถมยังช่วยงานเจ้าหน้าที่ในทุกงานที่ได้รับการร้องขอ ไม่เคยปฏิเสธงานจากใครแม้แต่ครั้งเดียว เควินเป็นคนที่มีความสามารถมาก ทั้งเรื่องการแสดงกำกับถ่ายภาพตัดต่อ การทำสกู๊ปต่างๆ รวมถึงงานเบื้องหลังอีกหลายอย่าง เชื่อว่าด้วยความสามารถและชีวิตที่ผ่านประสบการณ์มามากขนาดนี้ เมื่อออกมาสู่โลกภายนอก สังคมจะให้โอกาสเขาได้ทำอาชีพที่รักแน่นอน ดังนั้นกับข่าวดีในครั้งนี้ ส่วนตัวก็ยินดีด้วยมากๆ ถ้ามีโอกาส มีเวลาว่างก็อยากจะเดินทางไปรับด้วยตัวเองเหมือนกัน และเชื่อว่าถ้าเควินสามารถกลับตัวกลับใจได้ เลือกประกอบอาชีพที่สุจริต สังคมก็จะเปิดโอกาสดีๆต้อนรับแน่นอน สุดท้ายตนในฐานะคนที่มีเส้นทางชีวิตคล้ายกัน ก็อยากฝากกำลังใจดีๆให้ ถ้าเรามีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนขยัน ซื่อสัตย์สุจริต จะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรคนก็รัก สบาย ไม่ต้องกังวลอะไร